ผู้ว่ารับงานประจำอำเภอการ์ดตก เห็นคอนเสิร์ตใกล้จบ เลยเปิดประตูให้ดูเจนนี่ลิลลี่ฟรี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายศิริพัฒน์ พัฒนกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ออกมาชี้แจงกรณีการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องชื่อดังภาคใต้ เจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่กำลังเป็นกระแสสังคมในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพผู้ที่เข้าชมคอนเสิร์ต ลักษณะเบียดเสียดหนาแน่น ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย และไม่มีระยะห่างว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในการแสดงคอนเสิร์ตในงานดอกจูดบาน เป็นงานประจำปีของอำเภอชะอวด เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนจัดงานประเพณีดอกจูดบาน ทางอำเภอชะอวด ได้ยื่นขออนุญาตจัดงานมาทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ก็ได้มีมติอนุญาตภายใต้มาตรการที่สั่งมาจากสบคกรุงเทพ เกี่ยวกับการจัดคอนเสิร์ต เรื่องหน้ากาก เรื่องเว้นระยะห่าง โดยได้กำชับแล้วให้ดำเนินการตามนั้น ทางอำเภอก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการจัดงาน และได้กำชับให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดในงานมีคอนเสิร์ตทุกวัน มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม วันละ สิบห้า คน มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ มีปลัดอำเภอ มีอพปรผลัดเปลี่ยนกันในการคัดกรองผู้เข้างาน มีการจำหน่ายบัตรและจำกัดคนเข้า มีหน้ากากอนามัยแจกวันละ หนึ่งพัน ชิ้น เพื่อแจกจ่ายให้คนที่ไม่ได้นำหน้ากากมาและทางโฆษกก็ได้มีการประกาศกำชับตลอดเวลาแต่เมื่อคอนเสิร์ตใกล้จะเลิกแล้ว มีคนออยู่จำนวนมาก ทางผู้จัดเลยเปิดฟรีเข้าไป เพราะเห็นว่าใกล้จะเลิกแล้ว คนก็เลยเข้าไป ก็มีอารมณ์ดนตรีกันแล้วถอดหน้ากากออก ก็ร้องเพลงกัน ซึ่งทางอำเภอก็ยอมรับว่าการดูแลไม่ทั่วถึง หลังเกิดเหตุการณ์แล้วในวันรุ่งขึ้น ตนก็ลงพื้นที่ทันที ไปดูสถานที่จัดงาน แล้วให้ชี้แจงด้วยวาจาก่อนคิดว่าเรื่องนี้สามารถแก้ไขได้ทันที ในวันรุ่งขึ้นก็ได้มีมาตรการที่กำชับในการแสดงคอนเสิร์ต ในส่วนของจังหวัดก็ไม่ได้โยนความรับผิดชอบ ทางอำเภอก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชน ผู้ว่าก็รับผิดชอบระดับหนึ่ง เรายืนยันว่ามาตรการลดความเสี่ยงณตรงนั้น ไม่สามารถควบคุมคนที่จะเข้าไปในจำนวนที่กำหนดไว้จริงๆได้ เพราะว่ามีการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้ที่ดูแลตรงนั้นแต่ในวันต่อมาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น เราก็ไม่ได้มีการอลุ่มอล่วยใดๆทั้งสิ้นแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวยืนยันด้วยว่าในการจัดงานครั้งต่อไป ได้มีการเน้นย้ำกำชับแล้วว่าให้เป็นไปตามมาตรการอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นแล้วจะต้องหยุดทันที คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนที่สำคัญอย่างหนึ่ง แต่ขอยืนยันว่าในเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เราเน้นเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยมาโดยตลอด มีการกำชับอยู่เรื่อยๆ ผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการต่างๆ ก็ทำตัวเป็นแบบอย่าง อารยชนคนนครก็ให้ความร่วมมือ ที่อำเภอชะอวดก็เช่นเดียวกันส่วนความเสี่ยงเรื่องโรคที่อำเภอชะอวด การจัดงานค่อนข้างจะเป็นท้องถิ่น คนเที่ยวงานเป็นคนในท้องถิ่น คนต่างถิ่นไม่ค่อยมี และแรงงานต่างด้าวในอำเภอชะอวดก็ไม่มี ความเสี่ยงเลยลดลงไป อย่างไรก็ตามก็ได้มีการเฝ้าระวังต่อไป หลังจากนี้ถ้าใครมีอาการเจ็บป่วย ได้มีการสั่งการไปยังสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลชะอวดไปแล้วว่าให้คอยตรวจสอบว่ามีใครเป็นไข้หรือมีอาการโควิดหรือไม่ แล้วจะได้รีบรักษา นายศิรพัฒน์กล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ